และขอหัวใจรัวๆผ่านหน้าจอพบกับน้องไรอันค่ะ
เพราะรักในเพลงลูกทุ่ง จะอยู่ในกรุงอยู่นาหรือป่าเขา จะอยู่ตึกสูงริมทางในทุกลำเนา มีเสียงเพลงขับขานเบิกบานเรื่องดวงหรือว่าตรงเศร้า เป็นท่วงทำนองที่คล้องจองใจเรา เป็นเรื่องราวที่คล้ายกับเราดังเงาบทเพลงคลายเหงาให้ชีวิตมีหวัง เด็กไทยทุกคนล้วนเคยร้องเอ่ยฟังสักครั้งอันนี้คือสำเนียงที่ทรงพลังเสียงเตือนที่เปรียบประดังจิตวิญญาณบ้านนา เป็นเสียงเพลงบอกรัก เป็นเสียงเพลงบอกคิดถึง เป็นเสียงของความซาบซึ้ง ที่ติดที่ตรึงหัวใจเรื่อยมา ส่งต่อไปบอกถึงความห่วงหาให้คนที่จากลา บ้านเกิดมาไกล เป็นเพลงที่ร้องร้องอะไรมันใจอยู่ไกลกินดินกินฝนชื่นใจในทุกวันคืน คนสวยอยู่ไหนจ๊ะ อยู่ข้างบนด้วยเหรอ ชีวิตของคนลูกทุ่ง แม่เก็บผักบุ้งริมนาพ่อพาปืนลุงซ่อมรถไถพี่ชายขับรถกลางคืน มีเสียงเพลงอยู่ทุกคนปลุกคนสู้งานให้ลืมตาตื่นถึงแดดมันแรงหรือฟ้าจะร้องคลืนคลืนเหนื่อยหนักแค่ไหนถึงล้มแต่ยังยืนแทบจะหายกล้ำกลืนเมื่อยินเพลงยกยาว บทเพลงที่เคียงข้างกัน ทุกคืนวันไม่เคยเหงาปลอบใจ เราได้คลายความเศร้าฉันฟังมาแต่วัยเยาว์ฉันรักเพลงลูกทุ่ง ลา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  เป็นเสียงเพลงบอกรัก เป็นเสียงเพลงบอกคิดถึง เป็นเสียงของความซาบซึ้ง ที่ติดที่ตรึงหัวใจเรื่อยมา ส่งต่อไปบอกถึงความห่วงหาให้คนที่จากลา บ้านเกิดมาไกล เป็นเพลงที่ร้องร้องอะไรเหมือนใจอยู่ไกลกินดินกินฝนชื่นใจในทุกวันคืน เป็นเพลงที่ร้องร้องอะไรเหมือนใจอยู่ไกลกินดินกินฝนชื่นใจ ฉันร้องเพลงลูกทุ่ง ขอบคุณครับครับขอบคุณนะ ฮะพอจะแก้ง่วงกันได้บ้างเนาะ ครับผมเดี๋ยวปรับอะไรนะ อ่าพอถามแล้วก็เงียบ ไม่ง่วงเลยเนาะ สนุกมากขอบคุณมาก โอเคเดี๋ยวปรับอารมณ์นิดนึงเป็นเพลงช้าๆให้กำลังใจก่อนแล้วกันนะฮะสักหนึ่งเพลงก่อนแล้วกันครับมาจัดมาเลยครับเพลงอีสานบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับนะพอหอมปากหอมคอพอกระเทินนะ <laughs> แล้วผมกับคิดมีใครอยู่ในชื่อในเพลงบ้างไหมฮะ มีหลายชื่อกันนะไม่มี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 น้องอ้อยนะไม่ใช่ไม่ใช่ น้องนิดอุดรน้องนิดน้องนิดใช่ไหมน้องนิด ไหนคะน้องนิด โอเคน้องนิดน้องนิดผ่านไปน้องนิดอุดรน้องพร ไม่มา อาจจะชื่อพรอีกแล้วเมื่อกี้ชื่ออ้อยอยู่อ่ะน้องพร น้องแนน น้องแนนนี่ไหมน้องแนน อ่ะไม่มีเดี๋ยวก็มีเองนะฮะไปร้องกันต่อครับกับโลกยังมีผู้เดี๋ยวพอแล้วเพลงช้าพอแล้วเดี๋ยวจะง่วงกันดูจากแม่แม่ข้างหลังมีหาวบ้างอะไรบ้าง นะก็เดี๋ยวมาเต้นกันสักนิดแล้วกันครับเดี๋ยวเพลงเร็วสักสี่ห้าเพลงมาจัดมาเลยครับขอบคุณครับอ่า แม่แม่เขาบอกว่าเต้นให้เหมือนเขาเลยเพิ่งมาวันแรกแม่ นะ พอไหมเหนื่อยยัง ยังได้อีกนะไม่เหนื่อยยังเนี่ย เอาไปไปกันต่อครับผม ไม่เคยมีพรสวรรค์ด้านการเต้นอย่างใครเขาบ้าง ร้องได้อย่างเดียว เอาไปไหนล่ะ กลับแล้ว โอเคโอเคโอเค อยู่คนเดียวซะแล้วแม่มีใครอยากขึ้นมาเต้นบ้างไหม ฮะ ไม่ต้องเฮี้ยวแล้วขนาดนั่งยังเบาอยู่เลย อ่า สักเพลงแล้วฮะกระแสเข้ามาสิครับ คุณเดือนบอกว่าเต้นด้วยเต้นด้วย ขยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิ ดึกแล้วเต้นได้ไม่เป็นไร หากว่าคุณรักปากดวงใจมองแต่คุณมัวนั่งมองฉันก็ขอติดใกล้เข้ามานิดติดเข้ามา ถ้าจะรีรักสาวต้องก้าวไว้ลูกกระทอนนาถ้าจะให้หวานค่อยค่อยทุบรักทานหวานขึ้นมาได้หากว่าชอบฉันมันมาเอาใจจะไปไหนลูกไก่ในกำมือพี่ยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิพี่ยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิ มาก็น่าลุ้นหุ่นก็เจ๋งแจ๋วเชื่องดังแมวง่วงนอนในกุฏิให้คนมือแปรขูดมะพร้าวนิดบีบกะทิเมื่อไรจะได้มันพ่อก็รักเขาเฝ้าแต่มองตาอ่างตั้งว่าสองว่าโทยังขาสั่นเกิดมาเป็นชายถ้าบ่อายกันอีกกี่วันจะได้เจาะไข่แดงพี่ยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิพี่ยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิ คุณเดือนสาแก่ใจแล้วนะ ขอบคุณครับ อ่า ต้องบอกว่าเต้นแบบนี้ที่นี่ครั้งแรกนะครับ นะฮะเนื่องจากว่าดึกแล้วดึกๆเราจะมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นในร่างกายนะฮะ แต่ว่าขอบอก เอฟ ซี ร้านก่อนเลยว่า ไปเจองานไหนห้ามขอท่าเต้นท่านี้นะ รู้กันแค่นี้เห็นกันแค่นี้นะฮะ ฮะ ฟังใครดีนะ เต้นแบบโตเกียวมิวสิค จะต้องเรียกหัวหน้าเข้ามาเต้นด้วยเลย เดี๋ยวรอเราเข้ามาก่อนรอบอสมาก่อนนะ เดี๋ยวอีกเพลงนึงกันครับยายแลมยายแลมมาก่อนเลย กรี๊ดนี่คือจะเต้นด้วยกันไหมล่ะ มา ยายแลมที่ตอนสาวๆผิวขาวตากลมสมใจ ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไปอายุแก่ได้ไว้จะพอดี พอทุ่งตรงแต่งองค์เยื้องกายชักแถวเรียงรายไม้ไปดูของดี พอลมหนาวพัดมายามราตรียายแหลมโซพี่ก็ออกมาที่แท่นรำ ชีวิตยายแหลมนั้นนา ต้องพึ่งพาเสียงเพลงน้อมนำ หมดเดียวแรงเฝ้ารำ ผิดท่อนไว้ไปต่อ ออกมายืนระเรงอะไรรำทำเพลงด้วยในจังหวะดีๆเพียงยายสายเอวก็มีสายที่ขวาที่จะคือละกี่กันตาเลือกใครดีซ้ายขวา โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ มาเถอะ โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ ขอโทษขอโทษ บัดนี้ยายแหลมแก่แล้วผมยาวสีขาวเก่าจัง หมดเดียวแรงเฝ้ารังมีลูกคอยนั่งพัดวีเอาใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงกันจะแววสะใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพัดผมท่าอะไรนะ มา ยาวไป ขอบคุณครับคุณพี่ครับเต้นก่อนมาเต้นแล้วกัน แหมเซ็กซี่เหลือเกิน นิดนึงนิดนึง ยาวไปยาวไป แม่มาด้วยเลยมาด้วยเลย อ่า แข่งกันหน่อย บัดนี้เยแลมแก่แล้วผมยาวสีขาวเก่าจาง หมดเรี่ยวแรงเฝ้ารังมีลูกคอยนั่งพัดวีเอาใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ทันไหมวะ หาดูกันไปได้ แปลกันจะแววสาใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพัดพง ขอบพระคุณนะ เออ มัวแต่ห่วงเต้นร้องเลิงไม่ต้องสนใจละผิดผิดถูกถูก เอา feel เอา feel ไปแม่เอา feel ไป เออเหนื่อยเหมือนกันนะ มีน้ำไหมน้ำ สักนิดหนึ่งสักอึกสองอึกพอจิบจิบ น้ำนะน้ำนะ น้ำนะ บอกขอน้ำหน่อยพูดว่าไงแม่ภาษาอีสานเอาน้ำมากินแน่ อ่า เอาน้ำมากินแน่ ขอบคุณครับ หิวน้ำเหรอครับใครหิว คุณพี่หิวน้ำเหรอฮะ ซื้อลองซื้อจากข้างนอกเลยฮะ มามาแล้วเดี๋ยวมาแล้ว เอาคำคำ อ่ะเพลงเร็วสักเพลงหนึ่งครับเพลงนี้ซอฟต์ลงมาหน่อยแล้วกันนะฮะอวยพรอวยพรกันโดยโดยปังๆครับจัดมาเลย แน่แน่ โชคดีแบบไม่มีอันจะทำอะไรขอให้เฮงเฮง ขอบคุณครับขอบคุณอะไรด้วยนะฮะขอบคุณทุกท่านเลยครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ อะไรมือด้วยเนี่ย นะ
โอ้โห
รู้จักกันไหมคุณรู้จักด้วย
ขอเสียงปรบมือให้น้องไรอัลหน่อยครับ
ขอบคุณครับ
ปัดโอ้
นะ เห็นเต้น
ไปเต้นเรื่องงานแบบบาสโลกเรื่องงานแบบใดม้วนไหม
ม้วนหลาย
อ่า
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อะไรนะครับคุณแม่ คุณขอเพียงหนาหันสิ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่า
ขอบคุณครับแม่
โอ้โหสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับมาครับ
ครั บ
สวัสดีครับผม
โจจะไหวตั้มหลายไปย่างไปเสียว
เสียวอ่ะ
อืม
เสียวหัวเข่าโอเค
เป็นไงบ้างครับคุณแรกวันนี้ร้องแบบยาวๆจุกๆเป็นไงบ้างครับม้วนบ้อง ร้องเสียงสดบ่หรือว่าอัดแทนนี่เด็กขึ้นมวนครับเถอะ
เสียงสดติดร้องบ้านร้องหลุดอยู่นะ
แล้ว
ลืมลงลืมเนื้อไปหมด
อ๋อไม่เป็นไรหรอกตื่นเต้นหรอ
มัวแต่จะเต้นนะดิ
ครั้งแรกสำหรับการมาโตเกียวมิวสิคเป็นไงบ้างครับวันนี้
โอ้เป็นเกียรติมากๆเลยครับต้องขอบคุณบอสด้วยนะครับที่พามาในวันนี้นะฮะแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เรียกว่าเปิดใจแล้วก็เปิดโอกาสให้หนูได้มาโชว์ความสามารถในวันนี้ด้วย
ครับ อืม ครับ เสียงก็ดีขอเบิ้งมือหน่อยครับผมว่า มือกระนิ่ม นี่นี่ขอเบิ้งไล่มือหน่อยครับขอเบิ้งไล่มือนิดนึง
เอาอะไรแทงได้ไหมฮะ
ผมผมมีอาชีพเสริมอยู่ครับเป็นหมอดู
เอาดูเลยครับดูเลย
แต่น่าจะมีปัญหากับสายตานะเนี่ย
ใช่ใช่
อ๋อไม่น่าใส่แว่น
อืมอ๋อดูจากภายนอกแล้วพูดได้เลยไง
อ๋อไม่
ใช่
อะไรนะฮะ
โอ้ยเอามั่นมั่นไว้ก่อน
อ่ามาหมันมาแม่มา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 หมันมาใหม่
ขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อันที่อันคู่บิ๊กกี้ใส่ล่ะ
ขอบคุณครับ
มันเอาเป็นลูกเป็นล้านเนาะแม่เนาะ
ใช่
อืม วันนี้เป็นไงบ้างครับมาโตเกียวมิวสิคเมื่อยบอง
เมื่อยอยู่
บอกอีสานได้บอง
ว่าได้พอกระเทิน
พอกระเทือน ทักทายพี่น้องเป็นภาษาอีสานแน่ปกติอยู่ในรายการทีวีวันนี้มาไลฟ์สดสตรีมมิ่งเป็นไงบ้างแบบมันแตกต่างกันไหมมันเหมือนกันไหมฮะ
ก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งครับทักทายว่าอะไรดี
สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้อง
พี่น้องสบายดีบ่
พี่น้องสบายดีบ่
พี่น้องง่วงนอนไป
อีกที
พี่น้องง่วงนอนไป
พี่น้องง่วงนอนไป
คือเบ้าซัดแท้
เป็นคนมีความสามารถ
อ๋อตายแล้วกู
อุ้ย ขิงไปเลยทีนี้
เนี่ยคนเขารอดูคุณตั้งแต่ห้าทุ่มหกทุ่มเขาโทรมาผู้ชมทางบ้านโทรมาด่าแล้ว <laughs> ด่าต่อไป
นิดนึงนิดนึงของดีก็ต้องมาทีหลัง
ของดีต้องหมักไว้ปลาแดกสั้นดีต้องหมักไปที่เหมือนปลาร้าไงปลาร้าอร่อยมันต้องหมักไว้นานๆถูกไหมฮะ
หมักไว้ ครับผม ใช่แล้วครับ
อืม
ไงต่อ
อ่า ไม่เราก็ตื่นเต้นไงเราปกติเราเราดูเขาแต่ในทีวีคนอย่างมาเสียงมอนคักมอนแน่เถอะไปสอนศิลปินโตเกียวลองเนี่ยเด้อ
<laughs> ไม่น่าไปเรื่องปลาร้า ขอบคุณครับ
มาสอนโตเกียวลองเนี่ยเป็นค่ายค่ายตะขาบค่ายตะขาบให้โตเกียวมิวสิกหน่อยเอาครึ่งหนึ่งก็ได้
ใครใครสอนใคร ใครจะขาดเลยนะ ไม่ใช่ทายาทอสูร
เอาเหรอ วันนี้นอกจากคุณไรอันจะมาร้องเพลงยาวๆแล้วก็ยังมีเอ๊ะเห็นเห็นเขาโพสต์ว่าอะไรนะอยากเห็นไรอันร้องกับใคร
ครับผม
featuring กับใครมาสั่ง
ใช่ถ้ามาถึงขนาดนี้แล้วร้องคนเดียวมันก็มันก็ไม่สนุกอะดิ
คอมเมนต์ทางบ้านเข้ามาว่า ตอนนี้คือเม้นต์เข้ามาเยอะมากตอนนี้หน้าเวทีกับทางบ้านอยากเห็นไรอันร้องกับใครฮะ
อ่า
<laughs> ร้องกับบอสบิ๊ก
แล้วก็บอสอ่า
<laughs> ตายแล้วสิบอสเอาป้าที่ใครมาเนี่ย
ได้ไหมครับ
อาจจะซี่อันอันไม่ใช่บอสเอาบอสไปก่อนนอกจากบอสใครครับที่จะให้ร้องอยากอยากให้ร้อง ซีแกม ยูริสกาย
เอามาให้หมดเลยกันนะ
น้องแน็ก
มาให้หมดเลยเพลงเดียวร้องกันหกเจ็ดคน
ถ้าร้องทั้งค่ายคุณคงต้องตีสามนะฮะใช่
ตีสามเลยครับได้ครับ
ใครฮะใครฮะ อ่ะเดี๋ยวรู้แน่นอนว่าใครนะครับผมกับ featuring โชว์พิเศษนะครับคืนนี้กอดคนนอกใจใครกันนะ
ครับผม คนนอกใจ ไม่บอกยังไม่บอกไม่บอก
ใครกันนะ
ขอบคุณครับขอบคุณน้องยูรีด้วยครับครับครับโอ้โห
เฮ้ย
ยังไงอ่ะ
มันยังไงนี่กลมกลืนมากเหมือนปลาแดกกับปลาร้าเข้ากันเลยเอ๊ะเอาเดียวกันนี่หว่า
มันคือสิ่งเดียวกันนะ
เป็นไงบ้างน้องยูริตื่นเต้นมากสั่นดดด
สันโดโดสเป็นยังไงอ่ะ
นี่แหละมึงบอกแล้วคนเสียงดีเขามาไม่มีนะน้อง
ก็ตื่นเต้นแฮงครับผมร้องกับอ้ายเพื่อนเคยเบิ่งอ้ายเพื่อนมาตั้งแต่ใดแล้วครับผมเคยเบิ่งอ้ายเพื่อนนี่อ้ายเพื่อนนี่ร้องเป๊ะทุกโน้ตครับผมส่วนผมนี่ไหลเขาป่าเขาดงแล้วก็ไปทั่ว
อ่า เอาไหมไอ้คุณไอ้พ่อนสอนคำแนะนำน้องที่หลัง
ข้างหลังพี่ก็
ใครเชื่อเธอใครเชื่อเธอให้เลย
คายเลยตรงนี้เหรอ
ขี้กระเทอะรู้จักไหม
ขี้เลอะเทอะคืออะไรอุ้ย เอากระโถนไหม
ไม่หมายว่าใครเชื่อเธอแบบเพื่อจะแบบลูกไหลลื่นดี
ไม่เป็นไรพวกนี้พี่ก็เข้าป่าเข้าเขาเหมือนกัน ไม่ได้เห็นเห็นเราไม่เกี้ยยายแลมอ่ะไปไหนตอนไหนไม่รู้
อ่า ไม่เป็นไรครับเราเรียลลิตี้อยู่แล้ว
เรลิตี้ครับนะ
อืม
ผมตรงนี้หน้าแข็งแค่เดียวไม่ค่อยอายละ
ทำไมถึงแข็งครับ
ผิดพลาดมาเยอะแล้วครับ
อืม
จับหน้าแล้วหน้าแข็งไม่อายละ
เออ เอาไปน้องยุรีไปพักผ่อนหย่อนใจสักหน่อยลูกเนาะมือนี้ถือว่าเป็นมีโอกาสมาลองคู่กันกับไอ้ไรอัน
ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สุดยอดมากเป็นภาพที่หาได้ดูไม่ค่อยได้นะเพราะคุณไรอันเขาก็ไม่ค่อยว่างใช่ไหมฮะ
ครับ ครับบอสด้วยป่ะครับ
ก็เหมือนกันครับช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้นอนเสียแหกแห้ง เอาจังสิผู้มิกกี้เอาผูกอันพาเอา
แปลว่าอะไร
เอาฝ่ายผูกแขนมาให้แน่ เออ
ไฟผูกแขน
มือนี่มือสันมันดีเดมสิผูกแขนเอามูเอาพวกเอาเซียว
ทำไมสวยอย่างนี้
สวยบ้อง
สวย
คนดีบ้อง
หุ่นดี perfect แอล
นั่นเห็นบ้อง
เอส
โอ้ยหลอกลวงผู้บริโภคมาก เอาคู่ปากหน่อยเอาถือไม้ให้หน่อยแล้วจะผูกแขนหน่อยเด้อได้งูจากมาหักแพงกันแล้วอืมอายุดีมีแห้งผูกเอาเซียวเอาพี่เอาน้องเนาะเข้าใจป่ะนี่ฟังรู้เรื่องป่ะ
ครับเข้าใจอยู่ หูหูเรื่อง
อ่า นะครับผมเอาเดินมาเจอกันแล้วก็ผูกเอาพี่เอาน้องอายุบ่ซ้ำกันก็เป็นอย่างดอกอืม เด้ออ่ะหักแพงกันเด้อครับ
ขอบคุณครับ
ผูกข่อยผูกเจ้าแล้วเจ้าก็ผูกข่อยได้อบ้านนี้คนอีสานบ้านเฮา
เอามามาผูกผูก อ่ะขอให้อยู่ดีมีแห้ง อยู่แดงมีฮีได้ลูกหลาเด้อ
ลูกหลาเอ้ย แดงข้างๆแล้วนี่แดงจนโดนแล้ว
โอเค
หอม
โอเค
มาถ้าได้ได้ได้แบบว่าความเสียงดีไปนั่นนอกจากวันนี้แล้วนะครับผมเป็นไงบ้างผูกข้อต่อแขนแล้วปกติเคยไปผูกกับใครไหมนี่
ไม่เคยผูกเลยครับ
อืม
นี่เพิ่งผูกให้อ้ายคนแรกเลยนะ
อ่าอันนี้เพื่อนอายุอายุเท่าไหร่นะฮะ
ยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสองอันนี้ก็ปีนี้ก็ยี่สิบห้าแล้วแต่ว่าอาจจะ ดูแบบเทานิดนึงเทาปะนี่รู้สึกว่าเทาปะ
บ่เทา
อืม
ยังดูวัยรุ่น
อ่า
วัยทีน
ใบเทียน
เราคือเดินวนแท้
เดินวนเดินวนเขาอยากสร้างเจ้าเราเจ้าเสียงดีคอยสอนเสียงเจ้าเนาะ
เสียงดีอย่างนี้ก็คือร้องคนเดียวมันก็ร้องมาบ่อยแล้วแหละเมื่อกี้ก็ร้องกับยูริไปแล้ว
ครับ
เราลองร้องด้วยกันไหมล่ะ ไหนๆก็ครบรอบแล้วหนึ่งปีอะ
มันจะรอดไหมล่ะคุณไรอัน
รอดอยู่
ลองดูครับคุณเอาก่อนเลยนะ
พระคุณผู้ฟัง พ่อนั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดัง มา ผูกแขนกันแล้วเป็นเสี่ยวกันแล้ว
สิกล้าร้องบ่ล่ะ ผิดพลาดขออภัยกันด้วยพี่น้องเด้อ ถ้าดอกไม้เนี่ย ขอกราบข ขอบคุณ ที่ได้รับอายอุ่นการุณจากแฟนเพลง ผมแสนชื่นใจ หายวังเวง เมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ
น้ำใจไมตรีจากแฟนเพลงทุกทุกที่ ปราณีหลั่งไหล ผมขอฝากน้ำ ไรอันเอาไว้โปรดเป็นแรงใจอย่างนี้เรื่อยไป
ครับ ไปตื่นเต้นบักคักเลย คือคือสนามชกมวยเนี่ยล่ะ
ให้กำลังใจ
ขอบคุณครับ ขออยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใคร ใคร เพราะคุณผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดังมา
องค์เทวา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดนา ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟนเพลง
อย่าลืมกันเด้อได้หูจักกันแล้วกันแล้ว ได้ผูกข้อต่อเสี่ยวกันแล้วเขียนหนักไปแล้วเมื่อกี้เด้อ
ได้ได้ เอาขึ้นหิ้งไว้เลย
เอาไปรักษาไว้เจ้า
โอเค
โอ้ยไปแล้วนะคะสำหรับศิลปินคุณภาพอีกหนึ่งคนระดับแชมป์
ผ่านไปแล้วครับ ถึงมันถึงครึ่งทางหรือยังพี่เดี่ยว
อีกนิดนึง
ยังเหรอยังเต้ยลาอีกเป็นชั่วโมง